บูมระวังไอ้ดอกไอ้บูม
เรียบร้อย
เรียบร้อย
โอ้ยดอกทั้งหัวตายบูมเอ้ย
วันนี้คุณก็อยู่กับนักแข่ง Free Fire จากทีม EVOS ไม่ใช่กู ซูมออกเดไอเขา นี่นะครับ EVOS แสนดี EVOS Jamo แล้วก็ EVOS Luxy ฮัลโหลเปล่าเปล่า
รัก
EVOS Lux ครับผม อ่าวันนี้เราจะมาลงห้องซ้อมกันนะครับ คุณผู้ชมทุกท่าน ในในห้องซ้อมนี่ก็คือเป็นที่ที่นักแข่ง Free Fire เขาซ้อมกันใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
แล้วก็นี่ก็เป็นประสบการณ์แรกผมเลยนะครับ ที่ได้ลงห้องซ้อมกับเขาครั้งแรกนี่ฮะก็จะมีทีม EVOS นะครับทีมแรกเลยทีมของเรานะครับที่ลงห้องซ้อมอารมณ์เหมือนแข่งเลยใช่ลงห้องซ้อมอ่ะ
ใช่ครับ
อุ้ยตื่นเต้นว่ะทุกคน
ใช่
<laughs> ฝีมือ rank Silver ได้ลงแข่งเฉย แล้วก็จะมีทีม เอ็ม จี แล้วก็ ดี แอล เอ็ม จี มีทีมไหน Pro League บ้างนอกจากเรา
เนี่ยทีมเต็มเลย ดี เอ็ม จี ทีมสี่เนี่ย
อ๋อทีม
ทีมโอลีกเต็มชุดเลย
อ๋อทีมทีมสี่อะทีม Pro League เต็มชุดเลยป่ะ
เต็มชุดเลย
ทีมทีมทีมเจ็ดด้วยทีม
มีกูไปถ่วงเนี่ยไหวป่ะ
นะโอ้ชิวชิว
ชิวเหรอ
ใช่เราเราเล่นแบบชิวเลยแต่เราเดินอย่างเดียวเลยเดิน
โอเคเดี๋ยวกูคอยเก็บปืนให้ป่ะพร้อมแล้วทุกคน
เราจะโดดไหนดีเนี่ย
ไปจากหอนาฬิกาที่อื่นกูไม่รู้ โหดู line up ทีมเราดิครับทุกคนมีแต่คนโหดๆคนสี่นี่โหดสุดเลยนะครับกายแสนเลว
ใช่
number one เลย
number one ของวงการ
เหี้ย number one นี่คือตายคนแรก
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยรถใครเนี่ยรถมึงไม่แน่กายก็โดนแบนอีกหรอก
ไม่ใช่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 พี่รถคนอื่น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 
เขาเขาเข้ามาแล้วเขาเข้ามาแล้ว
อ๋อเข้ามาแล้วโอเค
เขาเข้ามาแล้ว
มาแล้วตื่นเต้นว่ะ
พี่โชว์ลากหัวเลยนะ
โอ้ยใจเย็นกูเอาแค่เอาชีวิตรอดให้ได้ก็ยากแล้วทุกคน
ไปพี่กายลง
เราจะไปโดดไหนกันดี
แล้วแต่เลยครับตามอย่างเดียวครับวันนี้ผมสัญญาผมจะไม่ซ่านะฮะถ้าเกิดกูซ่ากูแตกไวแน่ๆเพื่อความชัวร์นี้คือมีแต่ระดับแบบพวกนักแข่งใช่ไหมห้องเนี้ย
<laughs> ใช่ครับ มีแต่ระดับนักแข่ง
โอเค
หนึ่งสอง ไป
ไปกูตามตูดอย่างเดียวแล้วจังหวะนี้
ไป
มีปะวะ
ไม่รู้ตามมาแล้ว
ไม่มี
มี
จ้ะ
อุ้ยมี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 
มีมีมีมาตีหนึ่ง
หูอะไรวะเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วเขาหนีไปแล้ว
เฮ้ยเขาหนีเราอ่ะไอ้เหี้ยเขากลัวกู
ใช่เขาหนีเราเขาหนีเราเขากลัวเขากลัวเราเขากลัวเรา
โอ้ยเขายิงกันแล้วว่ะโอ้
เขายิงกันแล้ว
ยิงแล้วเหรอ
ได้ยินเสียงปืนว่ะ
โอ้เขายิงกันแล้วเขายิงกันแล้ว
โอ้
กูไม่รู้กูตามใครดีกูตามจาโม่ก่อนจังหวะนี้ครับไปด้วยจ้าอีโวจาโม่
หาปืนเลยพี่ มาเดี๋ยวผมหาปืนให้
อ๋อหาปืนนะหาปืนนะ
ฟาร์มาสพี่ฟาร์มาสปืนปืนก๊อตพี่
ปืนก๊อต
ปืนก๊อตพี่ปืนก๊อตพี่
ปืนก๊อต เกิดขึ้นไวมากเหลือสามแปดคนแล้วอะ
มันเดือดเกิน
มันเดือดเกินพี่ใช่
เดือดจริงเอาเลยทุกคนทุกคนเล่นกันเลยกูวิ่งตามอย่างเดียว
เราไปไหนดีพี่กาย
ไม่ใช่กูใช่ไหม
ไม่รู้ครับไปไหนดีครับ
กายไหน โอ้ถ้าเกิดการมีสองกายอยู่ในทีมเดียวกันนี่เหี้ย
สับสน
สับสนนะเนี่ย
ไอวอสามไอวอสาม
ไปไปไปฟาร์มต่อฟาร์มต่อเราไม่มีอะไรเราก็ฟาร์มฟาร์มไปนะ
อ๋อ โอเคได้เลย
เหตุการณ์ยังสงบอยู่
ผมจะคอยสเกลให้ไง
ไอ้กายลองแหลมแหลม
เฮ้ยกู
คอยดู
ดิมีไหม
ได้หมวกแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวลองแอบแอบ
มีไหมป้อมมีไหมไอ้กายแหลมแหลมดิ
ดูว่าป้อมมีป่ะถ้าไม่มีก็แทงขึ้นไปงั้นน่ะตรงๆเลยเดี๋ยวกูลองวิ่งดูให้
โอเค
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอส้นตีนให้ใจเย็นนะ
เชิงล่อแหลมดูว่าไง
ใช่ใช่เชิงล่อแหลมหน่อยอ่ะคือแบบเชิงล่อล่อหน่อยอ่ะ
เออ เฮ้ยเฮ้ย
วิ่งมาวิ่งมาไม่กูไม่โดนอ่ะวิ่งมา
ยิงไปแล้วครับ
น่าจะโดนบ้านเอลอ่ะ
บ้านแอลอ่ะโดนอยู่แต่ว่าต้องหลบๆหน่อย
มึงเอามึงเอาพี่กายขึ้นไปก่อน มึงเอาพี่กายขึ้นป้อมไปก่อน
<laughs> ไม่ต้องห่วงกูกูกูตามอยู่ <laughs> นี่ airdrop หล่นมาสามจุดป่ะ
เออเราเราอยู่ป้อมสี่ตัวเลยมาพี่กายวิ่งขึ้นเลย
ต้องอยู่ ต้องอยู่สามแยกอ่ะต้องอยู่ป้อมสามแยกสอ้งคน
โอ ยซุ่มยิงเว้ยพลซุ่มยิงขึ้นครับเว้ย
วิ่งขึ้นไปก่อนพี่ขึ้นไปก่อนเดี๋ยวผมคุมหลังให้
จะไปป้อมนู้นนะ
เฮ้ยกูเห็นจุดแดงๆโอเคโอเค
พี่ขึ้นเลยพี่วิ่งขึ้นไปเลย
ป้อมนู้นป้อมนู้น
อู้โดนยิงว่ะ เอื้อกูแตกฝั่งที่เหลือด้วย
ใครยิงใครยิง
เอื้อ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 
เจ็บเจ็บ
ไอ้เหี้ยแม่
เอื้อเอื้อ
เจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
งไม่เห็นตัวมันว่ะ
เรียบร้อยกูไปคนแรกของอีโวจริงด้วย
มันเจ็บมาก
<laughs> ฝั่งที่เหลือด้วยเพื่อน
ไอ้เจ้าหมูมึงต้องมาอยู่ป้อมมันนู้นอ่ะมึงลอกมันแอลยิงนะ
กูโดนบ้าน L ยิงนี่ถ้ากูไปป้อมนู้นอะ
ไปได้เปล่า
ล็อกล็อกบ้าน L ให้หน่อย
ไปได้อยู่ไปได้อยู่
พี่วิ่งพี่วิ่งเดี๋ยวรอ
นะฮะ เราสามฐานเสือ
ไปมาแล้วมันยิงกูแล้วเอ้ยกูรอด
ขึ้นป้อมเรียบร้อย
เจ็บ
เออ
กูรอดกูรอดเออแชมป์แล้วพี่
แชมป์แล้วเหรอ
แชมป์แล้ว
กูยังไม่ทำอะไรเลย <laughs>
เราขึ้นป้อมได้แล้วแชมป์รอเลยต่อไปวงต่อไปก็น่าจะเดือดมากเลยนะ
เสียดายขึ้นป้อมไม่ทันนะฮะทุกคนแตกก่อนอีโวจาโมอีโวลุกอีโวแสนดียึดป้อมเรียบร้อย
ใช่ฮะแล้วเดี๋ยววงก็จะหนีออกจากป้อมแล้วเราก็วิ่งไปตายกันโง่ๆอีกนะฮะ
เราก็วิ่งไปตาย
<laughs> สวย
อ๋อมีบ้าน L เต็มที่เลยว่ะ อ้าว
พอได้อยู่
พอได้อยู่พอได้อยู่วงเราวงเรา
ไอ้บูมเดี๋ยวรอรับป้อมเลยนะมันอยู่นอกวงนะนะ
เอาวะเอาวะ
เดี๋ยวเปิดแสงหน้าจอก่อน
เมื่อกี้ใครยิงกูวะลืมอ่านชื่อ
เอ็ม จี พี่ เอ็ม จี
เอ็ม จี
ใช่ เอ็ม จี อะไรสักอย่างไม่รู้
ขึ้นเลยนะ เอ็ม จี
ขึ้นเลยเลย
ขึ้นเลยแก้แค้นให้กูด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมแก้แค้นให้
จัดไป
เฮ้ยพยายามตกก่อน
เฮ้ยมันลงป้อมมันนี่หว่า
มันตกมันตก
เอาวะเอาวะ
ไอ้บูมระวังไอ้ดอบ ไอ้บูมระวังไอ้ดอบไอ้บูม
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ไม่ทันแล้ว
เรียบร้อย
ไอ airdrop
แล้วมึงไม่เห็นกูเรียก airdrop เลยโอ
ไม่เห็น
้ย ไอ้บูมระวัง airdrop ไอ้บูม
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ไม่ทันแล้ว
เรียบร้อย
ไอ airdrop
แล้วมึงไม่เห็นกูเรียก airdrop เลยโอ้
ไม่เห็น
ยโอ้ย airdrop ทั้งหัวตายบูมเอ้ยมึงเอาหายไหมเนี่ย
เอาฮาเอาฮา
เอาฮาเอาฮา
เอาหาเลย
เอาฮา
เอาฮาเอาฮา
ใช่ใช่เอาฮาเอาฮา
เน้น entertain เนอะ
เอาฮาเอา
ใช่ครับ
หน้าแดงกล่ำเลยนะครับคุณผู้ชมเขินนะ
เกิด
เมื่อกี้กายพูดปุ๊บระวัง airdrop ไม่ทัน
น่าจะ
แย่
ขาดคำครับสามวิต่อมาแตก
ตัวเลยอะ
เฮ้ยจะโมมีคนมาบังกู
เอาวะเอาวะ
ไหนอะ
นี่ไง
สองคนนี้ยังไงฮะ
ไม่เห็น
ใต้หินใต้หินใต้หิน
ได้หินน่ะ
ซ้ายมือพี่จโม
อ๋อโอเคโอเคมันอยู่ในวงว่ะในการเราเคลื่อนไงเนี่ย
นั่นน่ะพี่นัวละ
อืม
มึงก็เคลื่อนได้กูเคลื่อนไม่ได้
เราต้องเคลียร์หลังก่อนตอนเนี้ยถ้าเคลียร์หลังได้ก็เคลื่อนได้อะคือมึงจะไม่ยิงกันเลยใช่ไหมเนี่ย
จริง
กูเห็นแล้วกูเห็นหินแล้วกูเห็นตรงหินแล้ว
นี่แหละครับบรรยากาศของห้องซ้อมแข่งใน Free Fire นะฮะน่าจะหาดูได้ยากเหมือนกันนะครับผมว่าถ้าเราที่ผมเข้าใจมันจะไม่เหมือน
ตัวเดียวอ่ะ
สองตัว
การลง rank ครับผมเพราะว่า
สองตัว
เออ
ลง rank ส่วนใหญ่เนี่ยจะรีบวิ่งบวกกันเพื่อที่จะฝึก skill play
ใช่ครับ
อ่าอันนี้น่าจะคือแบบเอากูเอาชนะก็เลยจะต้องมีซุ่มๆหน่อย
หินหน้าเล่นได้อยู่
กูกูลงยากมึงอะลงได้
เฮ้ยมึงก็ลงได้
บ้าน L บ้าน L สี่ตัวเลยเล่นล็อกกูอยู่เนี่ย
นี่ฮะ
ใช่เหรอ
เออ
ไอ้มันก็ล็อกกูด้วยอย่างนั้นนะ
อืมแสนดีผู้มีกระเป๋าน่ารักนะฮะเฮ้ยมันออกมาแล้ว
เฮ้ยออกแล้วออก
จะมอนโดนตีน
มันออกมาแล้ว
ซ้าย
พี่จะมอน
เจ็บ
สองตัว
โคตรเจ็บ
โคตรเจ็บ
วิ่งแล้ว
ดาวหนึ่ง
ดาวไปแล้วหนึ่ง
พี่จะมาลูกยิงได้เลย
เฮ้ย
เฮ้ยดาวอีกหนึ่ง
เฮีย เอดับเบิลยู
ตามมาแล้วตามมาแล้ว
เรียบร้อย
แตกแตกแตก
เอ้ย support สวย
อากายทางมึงมีใช่ปะ
มีพี่จะมาต้องเล่นซ้าย
มีดิ
กายโดนยิงแต่วงก็บีบครับยังไงฮะ
กูตาย
เจอ โอ้ไปเต็มเลย
อากายไปได้นะทางมึงกับทางกูไปไม่ได้ละ
มีหน้ากูเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ย
ดาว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 หน้ากูดาว
สวยสวยครับสวยครับสวยครับจาโม่ โอ้เรียบร้อยแตกไอ้กายแตก
เฮ้ยกายมันเกือบดาว
เอาละครับจังหวะนี้เหลือจาโม่คนเดียวนะครับสู้เขานะจ๊ะ
ข้างหน้ากูดาวไปแล้ว โอ้โห
เรียบร้อย
อ้าวไปด้วยกันไปได้ไกล ไอ้เกมแรกเขาเรียกว่า warm นะต้องมีเกมสองนะ
ใช่
กูเสียพลทหารเลยพลทหารกูตาย airdrop โคตร
อย่าพูดถึงอย่าพูดถึง
เราแตกอ่ะเราเราต้องสัมภาษณ์หน่อยนะครับสำหรับคนที่โดน airdrop ตายว่าไงบ้างครับลุค อี วอส ลุค มีมีอะไรจะพูดไหมฮะ
โคตรหน้าขายหน้า
ไม่มีอะไรจะพูดเลยครับ
ช่วงบ่ายช่วงสายนี่เขาซ้อมมันกี่ตาปกติแล้ว
ห้องสี่ถ้าสี่โมงก็จะเป็นสี่เกม
สี่เกมครับ
อ๋ออีกสักอีกสักตาป่ะอีกสักตาป่ะ
ก็ ได้
ไอ้เมื่อกี้ได้ข่าวมาว่าหัวแคนเขาตั้งค่าหัวกายสามร้อยบาท
ใช่
ใช่
อันนี้ถ้าเกิดบอกได้บอกหน่อยนะครับว่ากูซื้อต่อใครไม่ให้กูยิงกูให้พันหนึ่ง
เออ
เกทับเกทับเกทับ
มึงอย่าหวังสามร้อยมาให้กูยิงดีกว่า
เกทับเกทับกูแตสิบสามกูแต
ลงไหนลงไหน
ห่อห่อเลยห่อเลยเอาเลยเอาเลย
สิบสาม
เอาไปเลยไปด้วย
ห่อเลยห่อเลยบ้านเกิด
ห้ามมา
โอ้โหเต็มเลยอ่ะเต็มเลยอ่ะ
โอ้โหเก้
โอ้ โอ้โห
จะโมจะโมจะโมเบียงเบียงเบียงหน่อยริมน้ำจะโมริมน้ำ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 
อ้วก อ้วกอ้วกเบียงหน่อยก็ดีนะอ้วกเบียงหน่อยก็ดีนะ
เบียงเบียงเบียงหน่อยก็ดีนะบางทีนะ
มันเยอะเกินนะมันเยอะเกินนะ
เบียงเบียงเบียงออกหน่อยก็ดี
โอเคตอนนี้เล่นแบบไม่ต้องสนใจกูทุกคนลุยเลยเดี๋ยวกูเดินตามไปห่างๆแล้วห่วง
ทุกชีวิตในทีมมีค่าพี่
ใช่ทุกชีวิตมีค่าครับ
เฮ้ย เออ มึงฝากตัวรับใช้นายแล้วได้ยินอย่างนี้
เราเรา เราเล่นเป็นทีมเราเล่นเป็นทีม
สวย
พอมีค่าหัวไกลกิดดิพวกมึงก็ลงกันเก่งอย่างเลยนะหอนาฬิกาเมื่อกี้เนี่ยกูเห็นเพียบเลยเดี๋ยวนั่งเฝ้าข้างนอกให้ฟาร์มเลยข้างในอ่ะ
เอาเลยครับเอาเลยลุยลุย เฮ้ยเทพแลมโบ้ยิงหัวสองเลยว่ะ
เทพเจ้าแลมโบ้เก็บหมดเลยวะโคตรเอาอ่ะ
โหดอ่ะคนนี้
โคตรโหดเอาเรียบร้อยโคตรมหาโง่ตายแล้วเดี๋ยวเทพเจ้าแลมโบ้
ชื่อมันเหรอเมื่อกี้เข้ามาโง่
ใช่
ใช่ชื่อมัน
มึงเข้าใจตั้งชื่อนะ
ฉายาฉายาฉายาสุดโก้เลย
ตอนแรกไอ้ลุกนี่ชื่อก่อนหน้านี้ว่าถ้าไม่ได้เล่นกับพี่ก็ชื่อโคตรโง่
อ๋อตอนนี้เป็นลุค airdrop
ลูก
ใช่
ใช่ครับ
airdrop
ตอนนี้เป็นลุก
ตอนนี้ผมเปลี่ยนละ
airdrop นี่เป็นลูก airdrop แล้ว
ไปเป็นลูก airdrop ละ
อ่าไปแล้วเทพแลมโบ้ไปแล้ว
อ๋อเทพแลมโบ้ไปแล้ว เทพแลมโบ้แตกแล้วครับอันนี้ก็เหลือสามสิบคนแล้วนะครับพวกเราก็ยังคงคอนเซปต์วิ่งต่อไป
ใช่แล้วก็คงคอนเซปต์เหมือนเดิม
วิ่งแบบพี่ตูน
วิ่งมาพี่ตูน
อันนี้เหตุผลที่วิ่งคืออะไรให้เป็นความรู้คุณผู้ชมหน่อย
เราวิ่งเข้าวงไป
เราวิ่งเพื่อไป
อ๋อวิ่งเข้าวง
เอา position ที่ดี
อ๋อเอา position ที่ดีนะฮะประมาณนี้
ไม่ใช่วงนี้นะที่เราจะเอาเราเอาวงหน้า
โอเคจัดไปเฮ้ยมันขับรถมัน
เนี่ยเข้าห้องน้ำอ่ะ
มันวิ่งกลับไปแล้วมาเลี้ยวซ้ายอ่ะเอ้ยมันคนละตี้กันมึงต้องรีบมาขึ้นป้อมอ่ะ
ขับรถ
ไปไปไปพี่ไก่
ไปไปไป
มึงมึงมุดทางพาพามาทางไอเนี้ยใต้ใต้ไอเนี้ย
วิ่งเลย
ใต้เหรอ
ใต้สะพานใต้สะพานพี่
ใช่ใต้สะพานนี่
ใต้สะพานอ่ะ
โอเคครับ
กูติดอ่างนิดนึงเมื่อกี้ติดขัดมันนึงใต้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 อยู่นั่นเลยกูอะใต้อะไรกันนักหนาก็ไม่รู้
แหล่งใต้แหล่งใต้
เดี๋ยวขึ้นป้อมก่อน
เฮ้ยเหลือสิบแปดคนแล้วว่ะนี่กูจะบูย่าแบบไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหม
ใช่ survival
สุดยอด
คุณบูมครับไอ้ตรงนั้นเขามีคนเรียก airdrop นะครับคุณบูมตรงนั้นนะ
คุณบูมครับผม
โอเคครับโอเค
ว่าเออคุณคุณคุณดูด้วยนะ
ผมผมผมเรียก airdrop ไปนะ
ผมผมผมลบแล้วผมลบแล้ว
โอเคคุณคุณดูด้วย
คุณจะออกไปล่อแหลมนะ
ถ้าวิ่งไปหาไอ้กายนี่กูจะแตกวะ
ไม่แตกพี่
ไปแล้วจ้า
ไปเดี๋ยวผมคุ้มกันให้
ไปแล้วอุ้ยรอบนี้ไม่แตกทุกคนมาแล้วจ้ากายจ๋า
ฮ่า
พี่ทางนั้นเดี๋ยวหัวแตกพี่ลบลบ
ลบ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 ไงวะ
พี่ลบเออเข้าไปข้างในพี่เข้าไปข้างในเอ
โอเคโอเค
ออะไรรอด
ไอ้วงเราวงเราวงเรา
ต้องรับขวากับด้านหลัง
เดี๋ยวรอรับรอรับ
เรารับในโพ
สลิงมีปะ
เฮ้ยใครยิงอะไรวะ
มีมีมีพี่จโมมี
โอเค
สะกิดมันพี่สะกิดให้พอจะแบบเจ็บๆหน่อยอ่ะ อุ้ยเข้าหัวไปเจ็ดสิบ
อาจารย์มึงรับไหวปะน่ะ
ไม่ของของกลัวมันเข้าวงฝั่งซ้ายอ่ะฝั่งมาร์กเนี่ยมันเข้าไปฝั่งนี้
โอเค
ดูได้นะครับการคอเกมระดับโปรเพลเยอร์นะครับ
พี่พี่อยู่บนป้อมเลยพี่กาย
โอเค
เดี๋ยวผมมุมไม่ได้
โอเค
เดินมาแล้ว
เนินเนินเนินเลยบาเลย
หนึ่งเก้าศูนย์พี่เอาไปช่วยยิงหลังนะ
สลิงสลิงสลิงไอ้โผไอ้ดับเบิลไปส่องเร็วสลิงอ่ะ
พี่กายดูฝั่งผม mark ก็ได้ถ้าพี่เห็นคนพี่สวนเลยพี่ยิงเลยพี่กาย
จัดไปจัดไป
พี่ยิงเลยพี่
มึงต้องดูให้กูอะตัวตรงนั้นอะ
ดูให้ดูให้อยู่เฮ้ยกายมาแล้ว
เฮ้ยข้างล่างมีบอกว่า
จะดาวจะดาวเข้าหัว
โดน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 ไปดึงหลังไอ้วอแดง
กายเข้าหัวไปตัวนั้นอ่ะ
ดาวดาวดาว
สวย
เหลือหลายวอแดงพี่
แตกไปเด้แม้กูยังไม่ได้ยิง
พี่กายพี่กายพี่กายลงลงป้อมเร็วพี่
วิ่งวิ่ง
ลงป้อมเลยนะ
ดาวดาวดาว
พี่กายลงป้อม
หลังกล้องดาว
โอเคสวยสวยทุกคนสวยสวยสวยกูไปด้วยกูไปด้วย
กายวิ่งตามผมมาขึ้นสะพานขึ้นสะพานกายกูกำลังเข้า
อ๋อ
แล้วรับนอกวงด้วยรับนอกวงก่อน
มึงรับเลยกูต้องไปเล่นหน้าวงว่ะเราไม่มีตัว
เฮ้ยเฮ้ยเหลือเก้าคนแล้วเหลือเก้าคนแล้ว
น่าจะอยู่ข้างล่างหมดว่ะ
ตานี้มาแน่นอนครับบูย่าบูย่า
มาพี่กายเราวิ่งกันทาง
หลังบังเกอร์เห็นปะ
หลายวอแดงเอ้ยวอดำ
ทางฟ้า
นี่ครับตาม
มันตายแล้ว
จังหวะนี้ครับตามจาโม่ไปครับแสนดีกับบุ๊ก airdrop คุ้มกันให้เราอยู่
ข้างล่าง โดนไปนึง
เฮ้ยดึงได้ดึงได้พี่
เฮ้ยกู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 โอ้ยชิชิชิโอ้ย
นั่งไว้พี่นั่งดึง
หลังรถมาโดนไปเม็ดนึง
นี่พลังแฝงเฮ้ยไม่ใช่
โดนไปร้อยนึง
พี่กายดึงพี่กายพี่กายดึงผม
อ๋อชุบชุบประโยชน์กูมาแล้ว
นั่นแหละพี่นั่นแหละ
ประโยชน์กูมาแล้วนี
ข้าง่ล่าง
เอ๊ะมันวงอะไรวะเนี่ย
โอ้โหจบกลางน้ำ
ลอยวงอยู่ในน้ำได้ไงวะกูงงว่ะ
มึงไปกระโดดขวาได้ปะ กระโดดขวาได้ปะ
มันอยู่บนเกาะอะดิพวกมันอะ
มันอยู่ข้างล่างหมดแล้ว
ในน้ำมีเปล่าพี่เฮ้ยในน้ำมีตัวด้วยข้างหลังเรา
ตรงไหนวะ
เนี่ยฝั่งผมอะทางทางขวาโดนมาแล้วตายไปเนี่ย
สู้ๆทุกคนเฮ้ย ลูกไอ้ดอกไปแล้วยังไงจาโม่ไปด้วยไหมเอากูว่าไปด้วยเดี๋ยวทิ้งกูไว้คนเดียว
ไปพี่
อ้า
อยู่ไหนวะผม
ตาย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 
สวย
หุยสวยสวยด้วยกูไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
เราต้องไปเข้าฝั่งนู้น
เดี๋ยวมาไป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 ฝั่งนู้นพี่
คือวงมันบิดในน้ำแล้วอย่างนี้ก็ต้องยิงกันในน้ำมาดิ
ใช่พี่
โดนไปนึง
โอ้โคตรเท่
โอ้โหตาย
เฮ้ยลูกไอ้ดอกกับแสนดีกูไปแล้วโอ้ยจาโม่เหลือกับกูกับกูสองคนชิมาแล้ว
กูตาย
อยู่หลังแอดดอปพี่
โอ้ย
เอาเหลือกูคนเดียว
แล้วพี่คนเดียวแล้ว
ไอ้แตก โอ้นิดเดียวมันเหลือสองคนเองไอ้สาม
แม่งเอ้ยดูวงดิโคตรไรเลยเวเด้อ
เฮ้ย เอ็ม จี อีกแล้ว
เอ็ม จี ที่นี้อีกแล้ว
โอ้
ที่สองนะ
ที่สองที่สอง
ก็ยังดีก็ยังดีถ้าไม่มีกูสักคนเดี๋ยวได้ที่หนึ่งร้านเนี่ย เฮ้ย damage ร้อยหนึ่งว่ะ
มันเล่นยากวงวงอย่างนั้นอะเขาอยู่บนเกาะไงแต่เราอยู่ในน้ำแล้ววงบีบฝั่งเราก่อน
ใช่ นะฮะอย่างน้อยก็พอไปโมได้นะครับลงห้องซ้อมได้อันดับสองกายหงิดยังโหด
ใช่
ใช่มึงยังจะยังจะยังจะชมกูมาอีกนะ
ถือว่าท่านสุดยอดแล้วท่านรอดมาถึงขนาดนี้
ไม่ได้ทำอะไรเลย เฮ้ยอย่างน้อยตาท้ายได้ชุบชีวิตจาโม่นะฮะ
ได้ได้ได้ชุบผม
ใช่
ประโยชน์เพียงหนึ่งเดียวในสองตานี้
ได้หกร้อยเลยไอ้ตัวนั้นน่ะคนเดียวอะ
ได้หกร้อย
ใช่มันยิงมันยิงไกล
ยิงผมได้หกร้อย
มันยิงสองรอบเลยไงรอบแรก
อ๋อคนเดียวกัน
ใช่แต่มันยิงพี่สองรอบ
เขาเขาชื่ออะไรนะพี่
โลดิก
เอ็ม จี Lodic
ใช่
คือคุณ เอ็ม จี โรดิกคุณหิวเงินน่ะคุณหิวเงินหกร้อยบาทอ่ะคือถ้าคุณหลังไมค์มาหาผมเนี่ยให้ผมมายิงเนี่ยได้พันหนึ่งจบกว่านี้นะครับคุณ
ช็อตช็อตช็อต
เอ็ม จี โรดิก
ใช่
เออมีการตั้งค่าหัวแถวซ้อมมันเกิดขึ้นด้วยนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้ครับกับห้องซ้อมของ Free Fire นะก็บรรยากาศก็จะตึงเครียดประมาณนี้ครับผมวิ่งอย่างเดียวเลยนะฮะ Survival สุดๆตอนนี้เรานักแข่งของ EVOS Free Fire ก็มีแข่งอยู่นะครับ Pro League ซีซั่นที่เท่าไหร่แล้ว
เทียนสอง
สั้นสองครับ
อ่าบอกเลยว่าความเข้มเนี้ยเข้ารอบแน่นอนอย่าลืมไปติดตามเชียร์ทุกคนด้วยนะครับโดยเฉพาะ Lux Airdrop โคตรโหดนะคะโอเคครับก็หวังว่าเพื่อนจะชอบคลิปนี้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าผมอย่าลืมกดไลค์กด
บูแอร์ดรอป
subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมตามเชียร์ EVOS Free Fire นะครับผม
I come and go like a rah rah round. They don't want it to be going on on on. I'm coming back with the money in the bag. The rubies in my lap, yeah, I'm running for the cash.